นี่เป็นข้อยืนยันนะครับว่าผม รับ นีโอแฮร์ จากบริษัทโดยตรงโดยที่ไม่ผ่านใครคือโอน สั่งซื้อกับบริษัทโดยตรงแล้วก็สินค้าก็มาถึงบ้านโดยตรงผมยืนยันด้วยสลิปการโอนนะครับ นี่คือสลิป การสั่งซื้อทุกครั้งครับ ที่ผมสั่งซื้อกับบริษัท ส่วนใหญ่ก็จะสั่งซื้อประมาณห้าสิบขวดหนึ่งร้อยขวดแล้วแต่จังหวะนะครับว่า มีช่วงไหน สินค้าหมดเร็วไหนสินค้าหมดช้าก็จะสั่งซื้อประมาณนี้นะครับใครที่ สงสัยหรือลังเลที่จะ <coughs> สั่งซื้อ นีโอแฮร์โลชั่น นี้เพราะกลัวของปลอม ต่อไปนี้ไม่ต้อง อ่ากลัวอีกแล้วนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่าผมรับมาจากบริษัทโดยตรง สั่งซื้อกับบริษัทโดยตรงก็ได้ของแท้แน่นอนนะครับ รับประกันสินค้าเป็นของแท้แน่นอนไม่แท้ยินดีคืนเงินสองเท่านะครับ สนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามรายละเอียดตรงนี้นะครับ ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับ